สวัสดีครับพี่คนงามคนสวยพี่เป็นคนประเทศไหนคนไทยหรืออาหมวย วันนี้มา talk talk นะผมไม่ได้มาบ่อยๆ แต่ถ้าพี่มีหมี ผมขอจับหมีหน่อย หน้าตาแบบผมมันมีคนเดียวไม่คล้ายใคร แต่ว่าพี่เขาน่ารักอ่ะ อ่ะแล้วไงเห็นแล้วน่ารักอะเห็นแล้วเจ็บปวดแทนอยากทำโน่นนั่นนี่อยากหยิบมีดแทงหมวดแวนอะ เอายังไงเอายังไงอะเอาให้ตายเอาให้ตายอะเยอะอ่ะกระต่ายเอาให้ตายโย่ผู้ชมานะฟักอะอ่ะ อยากให้ดูไอ้นั่น แต่ก็กลัวพี่อายงั้นมาที่บ้านผมเดี๋ยวผมให้ดูน้องชาย ถ้าพี่โอเคครับ ผมจะรีบปิดไฟร้อยจ้าห้านาทีรับรองพี่ติดใจอ่ะ
王一博。
อย่าเพิ่งได้ใจรูปร่างอย่างพี่น้องไม่ควรได้ไปแรปกับพี่เอาแบบแค่พอประมาณเพราะพี่ไม่อยากแรปกับเด็กอนุบาลอ่ะ อ่ะ เธอจะจีบเราต้องใช้อีกหลายคำน้องยังตามพี่ไม่ทันทุกต้องใช้อีกหลายวันก็พี่น่ะสวยอันรู้ดีไม่ต้องชมก่อนที่จะบอกรักแนะนำไปดื่มนมจ้า อ่ะ หน้าตาอย่างน้องพี่ว่าจีบไม่เป็นอย่าเข้ามาใกล้อัดเดี๋ยวพี่ถีบแม่งกระเด็นอ่ะ อ่า มีอะไรดีไหนก็ลองโชว์มาไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวคืนเนี่ยพี่โทรหานะ อ่า
อย่าไปยอมขออีกรอบนึงรอบสองรอบสองเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยอ่ะโย เมื่อกี้แค่เล่นๆแต่ตอนนี้เอาจริงถ้าเขาร้องไห้เตงบอกจะโทรมาสี่ทุ่มไม่ว่างนะคุยกับดีเจโซดาเตงส่งสายตาทำให้เขาต้องยืนพิมพ์แต่ว่าเขาเป็นโรคจิตนะชอบข่มขืนและยืนยิ้มเมื่อกี้พูดอะไรไปโอเคช่างเถอะถึงเราหล่อไม่มากแต่เรามีท่ายากเยอะ โย
มีอะไรอยากจะสวนคืนเขาไหมครับ
โย
ได้น้องมันว้อนไง
อ้าวน้องมันวอนขอเสียงให้กับกระต่ายด้วย
ไม่คิดจะต่อว่าไม่อยากด่าแรงๆที่พี่มีรอยสักก็เพราะพี่ชอบโดนแทงอ่ะ จะคบกับพี่ไม่ต้องมีละเงินแสนไม่ต้องหล่อไม่ต้องรวยแล้วขอแค่เท่าแขนนะ อ้าว <laughs> เยอะ